แดงนะป๋า
ใช่เขาอายุเยอะแล้ว
เก้าสิบกว่า อุ้ย ครับอันนี้เป็นงาน ป่าฤทธิ์ลือชา
ฉันรู้ ฉันว่า วันนั้นไปเพื่อนที่ ไอเด็กวชิระมารับ ก็ไปคลุกวชิระ ไอ้สมชาย
ครั้งเพื่อรวบรวม พวกที่ยังมีลมหายใจอยู่
ใช่ครับ
คนที่อายุมากก็ขยันหายใจไว้ปีหน้าเราจะได้มาเจอกัน
ครับพี่
ถูกไหม
ครับใช่
ก็วันนี้ มา ชุดใหม่หมดกางเกงใหม่เสื้อใหม่ รองเท้าใหม่
ใช่ครับ
เมียใหม่เอ้ย
เอ้ย
เมียเก่าเมียเก่านะครับหยุดนะหยุดนะอย่าพูดนะ
อย่าพูดนะ
แล้วก็ ขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน โดยเฉพาะท่านเกชาเปลี่ยนวิถีซึ่งเป็นผู้มีอาวุโสและมี มีต้นทุนในสังคมของดาราทั้งหมดในประเทศไทยที่ยังเหลืออยู่ทุกวันนี้ ท่านเป็นปูชนียบุคคลที่ตอนนี้ก็เป็นอิหม่ามที่ว่าเป็นผู้นำสูงสุดของ มุสลิม
ใช่ครับ
ท่านก็มาร่วมด้วยปีที่แล้วท่านไม่ได้มานะแล้วก็จะมาอยู่นี้ไปอีกสิบปีตอนนี้อายุเก้าสิบสี่แล้ว
ครับก็
ท่านจะพยายามบอกแล้วว่าคุณพยายามขยันหายใจไว้เรื่อยๆจะมางานมึงตลอดอีกสิบปี
ใช่
ปรบมือให้คุณเกชาเพียงทีนะครับ
เพื่อน อืม
พร้อมกับ เพื่อนรักผมคุณพระเอกหนังที่ ตอนนี้ต้องไปด้วยกันทุกวัน
ไปไหนครับ
กรุงกรุงศรีวิไล
ครับที่กรุงศรีวิไล
ไปเดินออกกำลังกันทุกวันวันละ
เนอะ
ห้าเวลาครับ
โอ้โห
ดูสิครับสุขภาพเราผมกับคุณเนี่ยเดินทุกวันวันละห้าเวลา
อ่า เดินที่สวนสนาม
เดินรอบโต๊ะสนุกครับเดิน ออกกำลังทุกวัน
เออ ดีครับดีดีจะได้มี
ห้าเวลาเหลืออีกคนเดี๋ยวต้องมาแน่เพราะว่าเมื่อกี้นี้รถติดมากคุณ
โทรโทรมาละ
สรพงษ์ชาตรีเดี๋ยวจะมาอย่าเพิ่งไปไหนกันขาดไม่ได้
ขาดไม่ได้เลย ขาดไม่ได้
เขาเป็นคนที่ ไม่มีอะไรเลยสร้างวัดจากที่สามไร่ จนกระทั่งเดี๋ยวนี้ละห้าสิบไร่
ใช่ครับ
จากไม่มีอะไรเลยมีทุ่งนาเปล่าๆเพราะเขาเนี่ย แบบ อุทิศชีวิตเลยทั้งหมดให้กับศาสนา
ครับใช่
เขาก็ได้ดีนะครับเดี๋ยวมาให้เขามาเล่าเรื่องอะไรต่ออะไรให้ฟังนะครับ
ใช่ครับ
ผมก็เป็นส่วนหนึ่งในการไปช่วยเขาซึ่ง ตามหลักศาสนาแล้วเนี่ย มันก็ไม่เซาะเนาะมันไปช่วยศาสนาพุทธแต่ว่าเราเนี่ย มัน เราเป็นมนุษย์ด้วยกัน
จิตใจ
จิตใจเราเนี่ยเราเคารพกับนับถือเนี่ยมันคนละอย่างกัน เคารพอย่างหนึ่งนับถืออย่าง
ขึ้นอยู่กับเนียด
ศาสนาพุทธเนี่ยผมเคารพ
เราเนียดนะ
แต่ผม นับถือศาสนาอิสลาม นะครับ
เราทำเพื่อพระเจ้าใช่ไหม
คุณเห็นภาพบนนี้ไหมครับเนี่ย
เห็นแล้วครับ
ไอ้สิบสามคนเนี่ยติดอยู่ใน ในถ้ำ
อ่า
ผมก็ในฐานะที่เป็นมนุษย์ที่อัลเลาะห์สั่งให้มาเกิดด้วยกัน
ใช่นี่
เราก็จะไปช่วย วันแรกที่เราไปช่วยเนี่ย
ครับ
เอากล้วยหอมคาเวนดิสซึ่งเนี่ยเจ้าของกล้วยหอมเนี่ยเจ้าของกล้วยหอมคาเวนดิสนั่งอยู่นะครับ
นั่งอยู่ตรงนี้เลย
ลุกขึ้นหน่อยครับอาหยงนี่ครับเจ้าของกล้วยหอมคาเวนดิส
อ่าตบมือเลยครับตบมือเลยครับนี่ให้เกียรติ
เอาไปแจกที่หน้าถ้ำเนี่ยถ้ำ ขุนน้ำนางนอนเนี่ย
ผมเห็นในทีวีแล้ว
อ่าเข้าไม่ได้เขาไม่เข้าไปเพราะไอ้พวกนั้นมันตกดำน้ำเข้าไปไม่ได้เอากล้วยไปให้ถึงไม่ได้แต่ให้พวกนี้กินกันสามชั่วโมงครับหลังจากคนกินกล้วยกันแล้วเจอเด็ก
ครับ สุดยอด เออ เจอเลย
เจอเด็กเพราะว่า
สามชั่วโมง
ก่อนจะเข้าถ้ำอะผมไปเนี่ยทำท่านี้เห็นไหมเนี่ย
ไปดูอาเลย
ไปขอดูอาแล้วก็มีข้างๆผมเนี่ยมีพระลูกศิษย์อาจารย์ชุ่ม
ขอก่อน ครับ
ที่ดังๆเนี่ย
ครับ
ไปนั่งขอดูออด้วยกันเอ้ยเอ้ยนั่งสวดผมขอดูออหลังชนกันเลยระหว่างพุทธศาสนากับอิสลาม
ครับ
ก็ หลังจากสวดเสร็จสามชั่วโมงเจอเด็ก ด้วยความศักดิ์สิทธิ์ของเอกองค์อัลเลาะห์ผู้ยิ่งใหญ่
นั่น
แล้วก็ความศักดิ์สิทธิ์ของพระพุทธเจ้า
เออ
ประสานกันจนทำให้เจอเด็กภายในสองสามชั่วโมง
สามชั่วโมง
เจอเด็กเลยสามชั่วโมง
วันนั้นเจอเลย
เพราะฉะนั้นเรื่องแบบนี้ไม่เชื่ออย่านับถือ ฮะไม่เชื่อ
อย่าอย่าอะไร
โอ้อย่าลบหลู่เอออย่าลบหลู่ ไม่รับมุกกูเลยอ่ะ
โอ้โห แหมผมแหมตลกมา
แล้วก็เจอเจอ
เห็น เห็นพี่โอเลี้ยงอยู่เมื่อกี้
เจอ เดี๋ยวตลกบา
เออ
วันนี้
ใช่
วันนี้เนี่ยผมได้รับเกียรติจากพลเอกประยุทธ์ มาคุณอย่าตกใจกันนะ
มา เฮ้ยพี่ผมกลับก่อนได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวจะว่าเดี๋ยวใจ เอ้ยแบบนี้นี่ถ้าเผื่อไปล้อเลียนเขาเนี่ยถ้าตลกเนี่ย
ไม่ได้
ล้อเลียนเขาก็จับเนี่ยมันลามมาถึงผู้จัดไหมเนี่ย
ไม่ลามไม่ลาม
ไม่เกี่ยวนะ
ไม่เกี่ยว
นิ้วไหนร้ายตัดเป็นนิ้วไป
ตัดไปเลย
เอองั้นจับไปเลยเดี๋ยวมันจะล้อเลียนของพลเอกประยุทธ์นะผมไม่เกี่ยวนะบอกซะก่อนนะ
เออ เออ อ่าไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
แล้ว ก็เดี๋ยวพูดถึงเรื่องนี้ก่อนพอ
พูดต่อ
ด้วยอานิสงส์ด้วยอานิสงส์ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจอเด็กภายในสามชั่วโมงครับซึ่งวันนั้นเป็นวันที่เจ็ดแล้ว
ใช่ เจ็ด
ครูบาชุ่มเนี่ยเวลานี้เนี่ยเหรียญครูบาชุ่มเนี่ยเหรียญเหรียญเนี่ย
ครับ
เมื่อก่อนนี้อันละสามร้อยบาท เดี๋ยวนี้เหรียญครูบาชุ่มเนี่ย แปดหมื่นแย่งกันหัวชนเลย
เฮ้ย
เหรียญเนี่ยเหรียญที่เราไปไปไปทำกันเนี่ยแต่ว่าเรา ศาสนาเราเราไม่ได้ยินดียินร้ายอะไรเราช่วยไม่หวังสิ่งตอบแทนอะไร เพราะเราเป็นมนุษย์ครูบาชุ่มเขาก็เป็นศาสนาพุทธเขาขอ สรุปแล้วเวลานี้ครูบาชุ่มดังไปทั่วโลก แต่เราก็ยังเหมือนเดิมแต่ศาสนาเราก็ดังไปเหมือนเดิมทั่วโลกเหมือนกัน
ใช่ครับ
โอเคเดี๋ยวยังไงต่อคุณร้องเพลงหนึ่งแล้วให้ประยุทธ์มาประยุทธ์มาเลย
ใกล้ ให้น้อง ประยุทธ์มาเลยดีกว่าไหม
ประยุทธ์พร้อมยังครับประยุทธ์
พร้อมไหมครับประยุทธ์พี่โอเลี้ยง
พร้อมยัง
พร้อมแล้วพร้อมแล้วก็มา
พร้อมแล้วใช่ไหม
พร้อมพร้อมพร้อม
เอาละครับเดี๋ยวผมบอกซะก่อนนะผมไม่มีส่วนร่วมในการกระทำครั้งนี้
ผมก็ไม่มีส่วนร่วมเหมือนกัน
เหมือนกันนะ
ไม่มี
เออ ถ้ามีอะไรก็อย่ามาซัดผมแล้วกัน
อย่าซัด
โอเคครับขอบคุณท่านกรุงศรีวิไลคุณ
ขอบคุณ
บริษัทซัมยอง คุณดันชาสหพันธ์รถทัวร์เนี่ยคุณดูสปอนเซอร์ผมนี่เยอะหมดเลยไหมเนี่ย
อ่าดันชา
เพราะว่าวันปีปีนึงเนี่ยเขาจะมาช่วยให้
พี่ดันชาใจ ช่วยช่วยช่วย
ให้เราได้มีโอกาสได้เจอกัน
ได้เจอกัน
นะครับ คุณสมานมาจาก เนี่ยมูลนิธิ มนุษย์บวกธรรม
ผมขออนุญาตถามคำได้ไหม
คุณเดชบุญลาบาคุณวราจากเชียงใหม่
เออได้ได้ เชียงใหม่ต้องมา
เชียงใหม่มา นี่
เจ้าวรา
อยู่เชียงใหม่เหรอ
เป็นเจ้า
เป็นเจ้าด้วยเหรอ
ครับ
คุณวราเนี่ยเป็นเจ้าองค์สุดท้ายที่ว่ายน้ำข้ามแม่น้ำโขงมา
แน่นอนอยู่แล้ว
เป็นเจ้าองค์สุดท้ายเลย
เจ้าวรา
แต่ตอนนี้เขามาอยู่ที่เหนือ
นั่งอยู่ตรงนี้เลย
อยู่ที่เหนือ
ตัวเป็นๆอยู่เหนือ
เคยไปปะเคยไปเจ้าเคย
แม่ผมแม่ผมไปจิ้ง
พูดเหนือได้ค่ะ
อูได้อีกอ่ะ
ไอ้ยังจะได้หาอยู่บนกระหาบเคยหันนะ
ผมเป็นคนเชียงใหม่
พอแล้วพอแล้ว พวกมงเขาซื้อปลาไปนะมงอ่ะซื้อปลากระป๋องไปกินบนดอย
ชอบใจเลย
มุงกันเต็มหมดเลยมงอ่ะ มุงกันเต็มหมดเลยแล้วก็
มุ มุงทำไมอ่ะ
มุงดูปลากระป๋องไม่เคยเห็น
นี่อะไรเฮ้ย
ยัง เขาก็เปิดปลากระป๋องพอปลากระป๋องเปิดมันตกใจร้องกันใหญ่เลย
ร้องยังไงอ่ะ
มันบอกว่า หาสงสัยว่าปลามานอนตายจะได้ในกระป๋องเนี่ย มันสงสัยว่าปลามานอนตายไอ้โอเลี้ยงหัวเราะแล้วให้มันเล่นไปขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่เจ้าของโรงแรมเจ้าของสถานที่
ใช่ ใช่
โอเคนะครับ
ใช่
โอเลี้ยงขึ้นมาเลยประยุทธ์หลบอยู่ป่ะตอนนี้ โอเค
ประยุทธ์ประยุทธ์มา
โอเค
อ่ะเอามา
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับครับผมโอเลี้ยงครับผมครับ
สวัสดีครับสวัสดีท่านมีเกียรติที่เคารพครับจะไม่ปรบมือให้พวกเราสักนิดนะครับ
ครับผม
ครับผม
แหมวันเกิดพี่ชาย
นี่เลย
ทุกปีต้องมาครับ
เขาจัดทุกปีฮะป๋าฤทธิ์เขาจัดทุกปี
ครับ ครับ
ทำไมถึงจัดทุกปีรู้ไหมเพราะเขาไม่ได้ออกตังค์สปอนเซอร์เยอะ
เพราะอะไรครับ โอ้ย ไม่ต้องห่วงมีแต่คนมาออกให้ทั้งนั้นเลย
นี่เลยเป็นเพื่อนเพื่อนพ้องน้องพี่ของป๋าฤทธิ์ทั้งนั้น
วันนี้ผู้หลักผู้ใหญ่มากันหลายๆท่านนะครับ
คนนี้เลยต้องเอ่ยคนแรกเลย
ใครครับ
ว่าที่สสสมุทรปราการครับ
ใครครับ
กรุงศรีวิไลครับนั่งอยู่ตรงนู้นครับ
โอ้
ป๋าเอสป๋าเอส
เข้าห้องน้ำ
ไปไหน
เข้า
เข้าห้องน้ำ
เข้าห้องน้ำอยู่
ไม่ให้ตังค์อย่าไปเอ่ยชื่อ
ทำไม
ใจเย็นๆใจเย็น
เอา
พี่เลี้ยงเคยโดนมือพี่กรุงเหรอ
โอ้แล้วก็อีกผู้ใหญ่หลายท่านนั่นนี่กับป๋านี่ครับ
ป๋าเกชาเปลี่ยนวิสีครับสวัสดีคร
เกชาเปลี่ยนวิถีครับผมสวัสดีครับ
ับ
โอ้โหยังสุขภาพแข็งแรงอยู่นะ
สมัยก่อนนี่ถ้ามีหนังปุ๊บนี่ต้องมีป๋าเกชา
ใช่แล้ว
คนที่สองต้องมีฤทธิ์ลือชา
ถูกต้องครับ
คนที่สามต้องมีดามดัชกร
ครับมา
พิภพผู้พินโยนี่โอ้โหจำได้หมดเลย
เนี่ยดังมาตลอดกาลเลยนะ
ครับผมพระเอกต้องเป็นสรพงษ์ชาตรี
วันนี้ผู้หลัก ถูกต้องกรุงศรีวิไล
นี่เลยฮะ
นะครับพระเอกตลอดกาลของพวกเรา
ครับผม
ผู้หลักผู้ใหญ่มากันหลายๆท่านพวกเราอยากจะลงไปกราบแทบเท้าที่อยู่ข้างล่างครับ
แล้วไม่ไปแล้วฮะ
ไม่กล้าไปครับ
ทำไมครับ
มาด้วยกันหลายเท้าแล้วกูจะหมอบคาเท้าท่านก่อนนะครับ พี่กุ้งเนี่ยท่านสีครับ ดีทางท่านสีนะครับ ท่านสีจะมาเป่าเค้กครับ โอ้โหท่านสี
ขอเรียนเชิญครับ
งานอะไรเนี่ย
ใช่ครับป๋า
เดี๋ยวเอาเป็นเรื่องเป็นราวหน่อยเพราะว่าแขกผู้ใหญ่บางทีต้องรีบกลับ
ๆเออ ครับผม
เดี๋ยวพวกเธอรอแป๊บเดียว เสียเวลารอแป๊บเดียว
จัดไป
เดี๋ยว เดี๋ยวให้จัดทีมทำงานก่อน
ได้ครับจัดไปครับ
พี่เอสนี่เก่งนะ Birthday to you.
ทำไม
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. สุขีวันเกิดสุขประเสริฐได้หวังตั้งใจ ให้ได้สมดังฝันใฝ่ จิตแจ่มใสทุกวั
ทุกคืนให้ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์ ให้คนรักมากมีอาจยืน ทำสิ่งใดให้ลุล่วงราบรื่นอายุยืนปลอดโรคปลอดภัย Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
Happy birthday
to you ไทยโยไทยโยไทยโย ฤทธิ์ลือชาครับวันเกิดของดรฤทธิ์ลือชา สุขสันต์วันเกิดนะฮะโอ้โห สุดยอด จบแล้วตลกก็จบเหมือนกันเลยครับผม
จบตลก
จบ มายากล
เล่น เล่นไม่มีใครหัวเราะเลย
ไม่มีแล้วมีมีได้หน่อยนะพี่เอสได้หน่อยได้แห่ห้าหน่อย
ถึงเวลามาทีเดียว
ออกมาเป็นสีสันตัวพี่เอส
เดี๋ยวไว้ให้ป๋าได้สสเนี่ยไปเล่นฉลองบ้างดีป๋า
อ่าเดี๋ยวไปตลอดนะ โอ้ยไม่เข้าแล้ว ครับ
หาเรื่องกูเข้าคุกกูไม่เอา ตลกกันได้
เป็นบรรยากาศนะที่
เออ ครับ อ้าว เราเอาตังค์เดี๋ยวรอตังค์ยุภาพก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ ครับผมนะใจ พี่จะเดี๋ยวค่อยให้เจ้าภาพแจกเค้กก่อนนะครับ
มีมีใครอวยพรไหมมีใครจะอวยพร
อ่า
ผู้ใหญ่
อ่า อ่าเดี๋ยวมายากลต่อเลย นะฮะ อันนี้ก็กำลังตัดเค้กนะฮะแจกครับดอกเตอร์ฤทธิ์ลือชา พี่ชายที่น่ารักของพวกเรานะจัดทุกๆปีนะแขกเรือ
ครับก็จะอย่างนี้ทุกปีนะครับ
ครับ
งานป่าเล็กก็อย่างนี้ทุกปีเพื่อนพ้องน้องพี่
ใช่ ครับ
มากันเยอะแยะเลยนะครับ จะไม่มีใครเห็นตัวเลย
ไม่มีแล้ว
ไม่มี
เมื่อก่อนจะดูพี่เอ็ดดี้กรุงศรีวิไลตัวจริงหายากมากต้องตอนในกองถ่ายอย่างเดียว
โอ้ โหยาก
ถูกต้องครับผม
ครับผม พี่เอกสรพงษ์เนี่ยป่าฤทธิ์ลือชาเนี่ย
ครับ กำลังตัดเค้กแจกนะ
เมื่อก่อนนี้
ครับครับครับ
ดารานี่โอ้โหเจอตัวยากมาก
ครับอาจารย์ต้น ฮะ
เออนักข่าวหันมาถ่ายข้างบนด้วยครับ
เอาเอาไอ้ ให้ปริศเนี่ย
อ่ะ
ตัดเค้กแจกภรรยา
อ่ะยังไม่ได้กินเลย
ยังไม่ได้กินเลยเจ๊ตุ่มบอกยังไม่
เออกล้องครับช่วยถ่ายข้างบนด้วยนะครับตอนนี้ พระเอกกรุงศรีวิไลถ่ายรูปคู่กับประยุทธ์นะครับนี่
โอ้โห ขอบคุณ ขอบคุณนางสาวไทยครับ
ครับนางสาวไทย
ดวงเดือนจิตไทยสงฆ์ครับประธานมูลนิธิสมสมเด็จพระจารย์โตครับขอเสียงปรบมือให้
ครับผม
น้องเดือนครับโอ้
ทางสีคิ้วนครราชสีมา
ขอบคุณครับ
ครับ นะ
สมัยก่อนตลกไปเล่นที่นู่นก็ต้องไปกินขนมจีนบ้านเจ๊ดวงเดือน
ถูกต้อง
ตลกคณะไหนไปเล่นที่วัดหลวงพ่อโตแล้ววิหารหลวงพ่อโตแล้วเอาตังค์บาป
ครับ
ไม่บาปครับให้เต็มใจให้
พี่เอกพี่เอกใจดีก็จะให้
พี่เอกก็ให้ให้ให้ตลอด
ก็จะให้ตลกทุกคณะแหละ
ครับให้ตลกทุกคณะเลยครับ อ่า วัดวัดสรพงษ์ไม่ใช่วัดหลวงพ่อโตนะวัดสรพงษ์
เดี๋ยวนี้ถ้าไม่บอกวัดนนกลุ่มไม่มีใครรู้จักนะ
ไม่รู้จัก
ต้องบอกวัดสรพงษ์ชาตรี
ถูกต้องครับสีคิ้วนครราชสีมาหลวงพ่อโต
ไม่ถูก
ปู่โตต้องเรียกปู่โต
ไม่ใช่วัดไม่ใช่วัด
ใช่วิหาร
ตอนนี้
วิหาร
มูมูลนิธิสมเด็จพระพุทธาจารย์โต
วิหาร ตาโตพรหมรังสี
เขาพูดถูกเขาได้พันบาททันที
เหรอ
เอาคุณลำดวนมาสิ
พันบาททันที ผมชอบมาก
พูดวัดก็ไม่ได้
ไม่ได้
ว่า
ไม่ได้ตังค์
วิหารสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสี
อาถูกต้อง
ครับ
มูลนิธิซึ่งประธานมูลนิธิได้แก่สรพงษ์ชาตรี
ครับ
ศิลปินแห่งชาติและก็ท่านดวงเรือง
เอาได้อีกพันบาทพูดถูกได้อีกพันบาท
ดวงเรืองจิตไทยสงฆ์
ครับ
ประธานมูลนิธิสมเด็จพระจารย์โต
ไปบ่อยเขาไปบ่อยเขาไปกลาง
อ๋อ
แล้วก็ช่วยเหลือประชาชนไม่ใช่เฉพาะในปากช่องโคราชช่วยเหลือประชาชนทั่ว
วัน
ทั่วประเทศครับผมนี่
ประเทศไทย นี่คือเพื่อนผมครับพูดได้เต็มปากว่าทำงานการกุศลอย่างเดียว
ครับ
ครับก็ บุญกุศลสบายด้วย
นะครับ
ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียนไม่ ดึกดึกดื่นดื่นไม่เป็นแฟนทะลุแบบไอ้เจ้าภาพวันนี้
ลูก
อ่า
เดี๋ยวสิจะไปว่าคืออย่างนี้นะครับอันนี้พูดจากใจจริงเลยนะไม่ใช่แซวไม่ใช่อำ
ครับ
ผมเนี่ยนะครับอยู่วงการมาห้าสิบปีนะครับรุ่นเดียวกับกรุงศรีวิไลมาด้วยกันเจ็ดพระเอกนะครับราตรีมงคลดาวรุ่นเราก็มีไพโรจน์ใจสิงห์นะ ไพโรจน์ใจสิงห์มาด้วยกัน นะครับตอนนี้พี่ไพโรจน์เป็นยังไงบ้างลูก
ตอนนี้ ผมก็ไปเยี่ยมไพโรจน์ใจสิงห์ ทางช่องเจ็ดบอกว่า นักข่าวน้องๆบอกให้พาไปบ้านไพโรจน์ผมก็ไปหาไพโรจน์ผมก็ไม่มีตังค์ไปมีตังค์ไปเจ็ดพันผมให้เขาหมดเลย แล้วผมบอกว่าจะมีคนจัดงานช่วยเอาไหมเขาบอกว่าไม่ต้องเพราะว่า ลูกหลานมี นะครับแต่ว่าพี่เพื่อนไพโรจน์เดินไม่ได้
ก็
ทำอะไรก็ไม่ได้สักอย่างแหละ
เจ็ดคนมาด้วยกันเจ็ดคนไพโรจน์ใจสิงห์นะครับตอนนี้เดินไม่ได้แล้วก็ยอดชายเมฆสุวรรณยังเดินได้
เจ็ดคนครับ เดินได้แต่ว่า
นะครับ
ในตาไม่ค่อยดี
ครับสันติคาพยูนเสียชีวิตไปแล้ว
เสียชีวิตไปแล้ว
แล้วก็ชัดชัยบัญชาอยู่ต่างประเทศ
เสียชีวิตแล้วเสียแล้ว
ทำไมอ่ะ
เพราะว่ารถคว่ำหัวไป
ชัดชัยบัญชา
ชัดเลย
ก็เหลือใครล่ะอ่านาถภูวนัย
ขวัญชัยสุริยา
นาถภูวนัย
นาถภูวนัย
อ่า
ขวัญชัยสุริยา จำได้ไหม
กรุงกรุงสรพงษ์
กรุงสรพงษ์
เหลืออยู่แค่นี้ครับ
มีแค่นี้
ไม่มีใครจัดวันเกิด
เราจะอยู่กันไปอย่างนี้ตลอดไป
ถ้าฤทธิ์ลือชาไม่จัดวันเกิดพวกเราไม่ได้เจอกันนะ
ครับเพราะฉะนั้นฤทธิชาเป็นคนดีมากจัดวันเกิด
ใช่
แขกที่มาทั้งหมดจะบอกข่าวดีให้ว่าช่วยใส่ซองให้เขาคนละสองพันสองพัน
ไม่มีนะฮะปีหนึ่งผมมางานเดียวคืองานฤทธิ์ชา
แล้วโต๊ะขวามือของ
ไม่มีใครจัดแล้ว
โต๊ะขวามือสรพงษ์หน้าเวทีแห่งนี้ เป็นญาติของฤทธิ์ลือชาทั้งหมดเดินทางมาจากภาคใต้ผมไปสัมผัสมาแล้ว
เห็นไหมได้ความลับ
อาชีพไม่ได้ทำอะไรเลยวางหมอนระเบิดใต้รถไฟอย่างเดียว
ไม่ได้วาง ให้คนอื่นเขาวางเป็นคนสั่งเป็นคนสั่งไม่ได้ทำเอง
อ๋อไม่ใช่เหรออ๋อไม่ใช่ครับผม ก็บอก ผมก็ไปมาแล้วแต่ผมไปแบบสบายไงดูแลอย่างดีโดยเฉพาะเนี่ยคนที่มีหนวดไอ้ เขาเสียหมาเนี่ย
นี่ เนี่ยถ้าไม่ดีไม่เด่นไม่ดังจัดไม่ได้เดี๋ยวนี้ไม่มีใครจัดวันเกิดนะครับปีนึงมีงานเดียว
วันเกิดไม่มีจริงๆหกสิงหา
มีงานเดียว ใช่
ไปอยู่ที่ไหนไม่ได้เห็นไหม
มาเด็กออกมาเนี่ย
ไปช่วยเหลือเด็ก นอกจากช่วยเหลือเด็กผู้หญิงมาตลอดแล้วช่วยเด็กผู้ชายแล้วตอนนี้ หมูป่าสิบสามคน สรพงษ์เจ้า
คุณเห็นเหรอช่วยเด็กผู้หญิงด้วยเหรอมีหลักฐานเหรอเด็กผู้ชายมีหลักฐาน
ก็ ชอบผมนี่ มีหลักฐาน
เห็นกับตาว่าช่วย
แต่เด็กผู้หญิงเนี่ยผมไปจอดร้านกาแฟนะมันบอกว่า
มีหลักฐาน
ป๋าเมื่อวานผมจำได้แล้วป๋ามาซื้อร้านกาแฟมาจอดร้านกาแฟหน้าสัตหีบและเด็กหายไปสองคนผมบอกมึงไม่เคยไปไหนเลยเนี่ย อ๋อป๋าเมื่อวานคนเมื่อวานมีหนวด
ลอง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 ดูที่ใส่ ลองที่
เออ เหนื่อย
เอาร้องเพลงให้บ้างร้องเพลง
ก็ ร้องเพลง
ร้องเพลง
อ่าร้องเพลงร้องเพลงเลยฮะ
ร้องเพลงอะไร ไม่เอาไปร้องเดี๋ยวก่อน
ใช่เอานายกไง มีใบแยกไหม ปฏิวัติแม่งเลย ใจเย็น โอ้โหมาข่าวถ้ำหลวงดังๆนะ
เดี๋ยวทำไมข่าวถ้ำหลวงไหม
แหมเอาลุงตู่เอาศรีวราเอาท่านประวิตรไปอยู่ในถ้ำนะแล้วเอาหน่วยซิลล้อม
เออ ดูแลความปลอดภัย
ระเบิดถ้ำทิ้งเลยบุ้ม
ก็พูดไป
ป่านนี้สบายไปแล้ว
ท่านศรีท่านท่านศรีมีอะไรพูดเต็มที่เชิญเต็มที่
มาเลเซีย ใช่ไหมจำได้
ชี้ดูดูเฮ้ยทำตาเลยดิ ชี้ไป ชี้ไป ดูดูด้วยเฮ้ย แม่ก่อนเหรอ
ยังไม่พออีกเลย ผมว่าเขาจะสิ้นใจตั้งแต่ป่านนี้ เอาไง ติดตามเชียร์
จำเลยที่หนึ่งมีคนเดียว เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแพทมานี่ก่อน
อ้าวแหมเมื่อกี้บอกเดี๋ยวเดี๋ยวเขาล็อกเอง
ถึงคุณจะหนีไปไหนก็ไปไม่รอด เพราะว่าหลักฐานถ่ายไว้เพียบเลย
ขณะนี้ผู้ร้ายล้อมหมดเรียบร้อยแล้ว
เพราะว่า คุณแพทเป็นคนล็อกกุญแจมือ เป็นคนมัดปากถุงเป็นคนล็อกกุญแจหีบเมื่อสักครู่นี้มัดเชือก
อ่า
กุญแจในกระเป๋า
ครับ
หลักฐานเอาฟังเสียงดูครับ ได้ยินไหมฮะยังอยู่ กระทำอนาจารตบผู้หญิงอื่น ไขเหอะ ซึ่งไม่ใช่ลูกและภรรยาของตนเอง ต่อหน้าธารกำนันกลางคืนแสกๆแบบนี้ คุณเวชจะต้องเสียค่าปรับจะเสียที่นี่หรือจะไปเสียที่โรงพัก เอาเอาคุณกอดลูกสาวผมอ่ะ
เป็นเป็นการแสดงโอ้ไวท์ฟลาเวอร์
เออ ไม่ได้
แสดงว่า
คุณจะเสียที่นี่จะไปเสียที่โรงพักถ้าเสียที่โรงพักก็ห้าหมื่นบาทถ้าเสียที่นี่ก็ยี่สิบ
อ่า
ยี่สิบ
เฮ้ยทำเป็นค่าตัวลดเยอะเหลือเกิน
ฮะ ฮะ
เอาไหม
เอาอย่างนี้ คุณแพทย์กอดลูกสาวผมแล้วเพื่อไม่เป็นการได้เปรียบเสียเปรียบนะครับ ครับผม
แจ้
อ่ายี่สิบยี่สิบเออขอบคุณครับ
ขอบพระคุณครับ อ่า
อ่าเออเอา
บัตรผ่านประตู
หลายหนเนี่ยก็ได้เป็นหมื่น
ยี่สิบบาท
ตาใคร
เอาอย่างนี้ เขากอดเราแล้วเมื่อกี้ใช่ไหม กอดคืนจะได้หายกันลูก
อืม
อ่า
เออเจ้า
พ่อสอนเอาไว้ ตาต่อตาฟันต่อฟันเขา สวัสดี กอดจะได้หายคืนกันลูกไม่เป็นไรอ่ะช่างผมอ่ะอนุผม ขอบคุณมากคุณแพทย์ครับสวัสดีครับ นะ ครับ ครับจากนิตยสารดาราอินไซต์ทีวี
ครับ
ขอประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งนะครับ งานใหญ่ เป็นงานประกาศรางวัลดาราอินไซต์อวอร์ดครั้งที่สาม นะครับ จัดขึ้นวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด สิงหาคมนี้ที่ อาคาร เก้า ชั้น สอง ที โอ ที แจ้งวัฒนะนะครับ อาคาร เก้า ชั้น สอง ไปชมได้ ชั้นหนึ่งก็จะมีการออกร้านขายออกร้านอาหารฟรี มีการแสดงและก็มีกลุ่มมายากลไวท์ฟลาเวอร์ ให้ความบันเทิงแก่ท่านผู้เกียรติที่ไปร่วมงานนะครับ จากนิตยสารชั้นนำ คุณค่าสูง เนื้อหาสาระดีมากๆนิตยสารดาราอินไซต์ทีวี
ครับ
รายเดือนเล่มละสามสิบบาท จำหน่ายที่ เซเว่นอีเลฟเว่น และก็ร้านขายหนังสือชั้นนำ